สวัสดีนะครับผมชื่อวรยศนะครับจินดารณโกศลชื่อเล่นชื่อตัวนะครับ ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรช่องสุริยะชาแนลนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ทำงานอยู่ในบริษัทเรานะครับผม
ผมชื่อป้อมนะครับ หรือ หัวหน้างาน ที่ดูแลเกี่ยวกับ งานขนส่งทั้งหมดนะครับ
ครับ
ของสุริยะอาจจะเป็นคนแรกๆนะครับของสุริยะที่ว่าเข้ามาแล้วก็เริ่มงาน จนบริษัท ก้าวขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ
พี่ป้อมรู้สึกยังไงครับที่ได้มาทำงานกับพี่ๆน้องๆ ที่บริษัทนี้
ก็ รู้สึกยินดีครับเพราะว่า ตอนแรกที่มาทำก็คือเป็นแค่พนักงานขับรถ ไม่ได้คิดว่าจะขึ้นมาเป็นหัวหน้างานอะไรประมาณนั้น เพราะว่า คือทีแรกที่มาทำเนี่ยก็คือแบบอยากขับรถอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรอยากจะหาเงินมากกว่า
พี่ป้อมครับช่วยแชร์ประสบการณ์ก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่นี่หน่อยครับ
เริ่มจาก Messenger นะครับ Messenger แบบ Messenger Service วิ่งวินด้วย Messenger Service อยู่กสิกรไทยนะครับก็เป็น Messenger เก็บ เช็คเก็บอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็มาเป็น Shipping การท่าเรือ นะครับในเรื่องเอกสารอะไรการนำเข้าส่งออกเนี่ยผมก็พอรู้ คือถ้าสมัยหนึ่งก็คือถือว่าใช้ได้ ถ้าปัจจุบันเนี้ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับในการเดินเอกสาร เดินตั๋วสินค้านำเข้านำออกนะครับในการตรวจยึดในอะไรเงี้ย ผมก็จะมีประสบการณ์ตรงนี้แหละมาช่วยเสริม
ครับผม
พอเวลาเรา ได้มาเข้ามาทำงานที่นี่มันก็เหมือนกับประสบการณ์พวกเนี้ยที่พี่เคยทำเกี่ยวกับว่า
คืออะไร
มีรถ ในการเรียกรถคือเคยเรียกรถอยู่แล้ว
ครับ
เราเป็นชิปปิ้งท่าเรือเนี่ยเราต้องเรียกรถเข้าไปรับของ
ก็
เราก็จะติดต่อกับรถเนี่ยเราจะคุยรู้เรื่องอยู่แล้วมีทั้งรถกระบะ4ล้อจัมโบ้แล้วก็หัวลาก6ล้อ อันนี้พี่ก็มีประสบการณ์ในการคุยอยู่แล้ว
ก็เลยเอามาแบบใช้ได้
ใช่ก็เลยเอามาใช้ได้มาประยุกต์ใช้มาเปลี่ยนแปลงในการทำงานของเรา
ที่นี่ ครับ
ที่ว่าเราจะต้องเข้ามาตรงนี้ณจุดนี้มันเป็นงานขนส่ง ณตอนนี้นะครับที่ได้ทำงานอยู่ที่สุริยะก็ถามว่า ชีวิตดีขึ้นมากไหมดีขึ้นมากครับ เพราะว่าในส่วนของ เรื่องเงินทองนะครับจากเมื่อก่อนก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ทำงานโรงงานมั่งเป็น messenger บ้าง มีรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวนะครับ กับรถเก๋งเก่าๆคันหนึ่ง แต่พอผมได้เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ ภายใน2ปี ก็มีรถกระบะเพิ่ม นะครับ ขึ้นมา เริ่มจากคันแรกเป็นคันที่2นะครับ แล้วก็มาเป็นคันที่3ถามว่าก็ออกรถมาอีก นะครับ ออกรถมาเพิ่มอยู่เรื่อยๆ จนบางทีก็ ถามว่าคนแถวบ้านก็งงว่าเฮ้ยทำไมเราโตเร็วจัง นะครับ ผมก็ตอบไปว่าผมก็ เนี่ยครับทำอยู่ที่นี่แหละสุริยะนะครับเขาให้โอกาสเรา
คุณตีนุ่มครับผม ลักษณะงานที่ทำอยู่เป็นไงบ้างครับ
งานของผมนะครับจะเป็นเกี่ยวกับไลฮอก็คือรถเสริมทั้งหมดที่ใช้เป็นกระบะผมก็จะส่งตามที่ต่างๆที่เขาขอรถมา ครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ารู้สึกท้าทายมากครับอยู่จุดนี้ เวลาพักผ่อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยผมมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับ ความท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะว่าการที่เราดูแลรถการที่เราเรียกรถการที่เรารับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างอย่างที่พี่ป้อมเอ่ยเมื่อกี้ครับเมื่อก่อนผมก็มาเนี่ยผมว่าต้องการแค่ขับรถแหละเพราะเป็นคนชอบขับรถ แต่ได้อยู่จุดนี้ได้ถึงจุดนี้ก็ภูมิใจครับแล้วก็เต็มที่ครับพร้อมบวกตลอดครับ
ประสบการณ์ ก่อนการมาทำงานที่สุริยะครับเคยทำอะไรมาก่อน
ถ้าให้เล่าจริงๆนี้เดอะซีรีส์เลยนะ <laughs> ก็จะขอบอกก่อนเลยว่าคำว่าโลจิสติกเนี่ยผมไม่รู้จักมาก่อนเลยมันคืออะไรเพราะผมไม่ได้เรียนสายนี้มาแต่ก็คร่าวๆนะครับผมก็หลายอย่างเหมือนกัน อย่าง Messenger ผมก็เคยขับวินผมก็เคยแล้วก็ค้าขายเปิดร้านซ่อมรถ จิปาถะเลยครับทำทุกอย่างจน วันหนึ่งผมได้ก้าวเข้ามาขับรถเนี่ย มันก็เลยเหมือนว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยทีนี้รู้เลยว่าระบบการจิสติกระบบโลจิสติกเนี่ยคือ มันต้องเป็นยังไงขนส่งอะไรทำยังไง เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับระบบงานครับ เป็นงานที่ท้าทายนะครับแต่มันทำให้ผมภูมิใจเพราะว่าจากที่เราแบบว่า เที่ยวเที่ยวเล่นๆเตะๆไปวันๆหนึ่งทำบ้างไม่ทำบ้างงานจนทุกวันนี้ทำให้เราแบบว่าชีวิตเรารู้สึกว่าตัวเราอ่ะเป็นระบบมากขึ้น ว่าเวลาตรงนี้เราต้องทำอะไรเวลาตรงนี้เราต้องทำอะไรงานส่วนงานเล่นส่วนเล่นเที่ยวส่วนเที่ยว คือ สามารถทำให้เปลี่ยนชีวิตได้เยอะขึ้นครับความรับผิดชอบตรงนี้ ไม่ว่าจะ เรื่อง การใช้ชีวิตนะครับคร่าวๆหลักๆเลยการใช้ชีวิต ก็คือเมื่อก่อนอ่ะผมจะแบบว่าจะกินตอนไหนก็ได้จะนอนตอนไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้แต่คือตอนนี้คือทุกอย่างต้องเป็นเวลาหมดสามารถทำให้เราแบบว่ามีความรับผิดชอบสูง เราต้องดูแลคนอีกเป็นร้อยร้อยคนอีกหลายๆคน เราภูมิใจครับที่ได้มาอยู่จุดนี้ได้ทำจุดนี้ได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองให้มาอยู่จุดนี้ครับผม ก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอบคุณพี่จ่าหลวยพี่ป้อมพี่อ้นแล้วก็พี่น้องนะครับที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ ผมรู้สึกดีใจมากครับจากที่เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย ไม่มีจริงๆครับคือกล้าพูดเลยว่าผมว่าลำบากมากสุดๆเลยจน ได้มาเป็นหัวหน้างานภายในระยะเวลา1 ปี ผมอยากได้รถเริ่มจาก1จาก2จาก3ขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เราเอาความสามารถ เอา ความขยันความตั้งใจความรับผิดชอบเอาเข้าแลกกับงานตรงนี้ครับมันเลยทำให้เรามีถึงทุกวันนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับและผม ขอขอบคุณผู้มีพระคุณแล้วก็เบื้องหลังของผมทุกคนนะครับที่ทำให้ผมได้เติบโตขึ้นทุกวันนี้ก็ผมจะทำให้ตัวเองโตขึ้น มากกว่านี้ขึ้นไปครับขอบคุณครับ
คุณหนึ่งครับ ลักษณะงานที่ทำอยู่เป็นยังไงบ้างครับ ที่หน้าที่ในบริษัท
ก็ดูแลสี่ล้อจัมโบ้ทั้งหมดนะครับ ทั้งรถบริษัทและก็รถร่วม จะมีจำนวนเยอะมากครับ แล้วรถที่วิ่งอยู่ก็คือวิ่งทั่วประเทศ
ดูประมาณกี่คันนะครับ
ก็รถบริษัทตอนนี้มีทั้งหมด สี่ล้อจัมโบ้ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ75คันครับ ที่แรกก็คิดว่าทำไม่ได้นะครับ ผมเคยคิดอยู่ว่า คนเราถ้าไม่ได้นอนกลางคืนอ่ะมันจะอยู่ได้ยังไง แต่ พออยู่ไปเรื่อยๆตอนนี้มันเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ
อ๋อคือเริ่มชิน
ใช่ครับ
แล้วเราแบ่งเวลายังไงอะครับเวลากับครอบครัวกับงานอะไรเงี้ย
ก็ผมก็ส่วนใหญ่จะ วางแผนไว้หมดอะครับ ถ้าสมมติเรามีธุระมีอะไรเงี้ยครับก็คือผมจะวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้ว
อ๋อคุณหนึ่งครับช่วยแชร์ประสบการณ์ก่อนการมาทำงานที่เนี่ยครับว่าเคยทำงานอะไรมาบ้าง
จริงๆแล้วประสบการณ์เกี่ยวกับการขนส่งอันนี้จริงๆแล้วผมไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะครับ เพราะว่า ผมอยู่กับที่บ้านผมอะเปิดร้านขายของก็คือผมจะส่งของตั้งแต่เด็ก แต่ว่าก็คือด้วยเรา อยากมีประสบการณ์เพิ่มเราก็เลยหาช่องทาง แล้วก็ได้มาเจอที่นี่แหละครับ แล้วก็ได้มาเจอพี่ๆที่แบบว่า ตอนนั้นที่เราไม่มีประสบการณ์เลยเราก็อาศัยจำ แล้วก็ปรึกษาพี่ๆเขา จริงๆแล้ว <coughs> ผมมาอยู่นี่ที่นี่ได้ก็ประมาณปี นิดๆก็สิ่งที่ได้ หลายๆอย่างก็คือ อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรามี รถ ที่เพิ่มขึ้น
อืม
แต่ ก่อนที่จะได้มา เราก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างเจอทั้งมีแรงกดดันมีแรงที่แบบว่า บางทีเราคิดว่าเราจะไปไม่ได้ แต่มันก็ผ่านไปได้ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ พี่อ้นนะครับพี่น้องแล้วก็ทางพี่ป้อม แล้วก็พี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาส ให้ผมได้มายืนจุดๆนี้ แล้วก็ อยู่ที่นี่ครับผม กล้าพูดเลยว่าทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ เติบโตขึ้นทุกคน
คุณไอซ์ครับ
ครับผม
ลักษณะงานที่ทำเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นผมจะทำงานเป็นเกี่ยวกับ Delivery ส่งของตามบ้าน
ครับ
อย่างครับ คือ เขาเรียกรถมาที่ไหนอย่างนี้ผมก็ส่งไปที่นั่นครับเพื่อไปวิ่งงานกระจายตามบ้านส่งพัสดุครับ แรกเลยนะผมต้องขอขอบคุณพี่ป้อมเลยนะครับที่วันนั้น ที่รับผมเข้ามาทำงานคือผมก็บอก กับพี่เขาไว้ว่า คือผมไม่มีประสบการณ์เลยแต่ว่าผมอ่ะ อยากทำตรงนี้จริงๆ ช่วยรับผมเข้าทำงานได้ไหม แล้วเขาก็ให้โอกาสผม จนถึงวันนี้ผมก็ พัฒนาตัวเอง ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ก็ จะตั้งใจทำงานครับแล้วก็ขอบคุณพี่อ้นแล้วก็พี่น้องครับที่ให้โอกาสผมมายืนจุดนี้ครับ
คุณเบนซ์ครับ เป็นไงบ้างครับลักษณะงานที่ทำอยู่ตอนนี้ มีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ส่วนมากก็ดูแต่มอเตอร์ไซค์ก็ส่วนใหญ่ แล้วก็มีรถ
ดูยังไงครับดูมอไซค์
ก็ หารถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งเข้าไปวิ่งงานพวกงานเดล
ครับ
งานร่วมของเรา
งานตามบ้าน คนแรกครับพี่ป้อมก่อนเลยที่รับเข้ามาทำงานคนแรกแล้วขอบคุณพี่น้องพี่อ้น ครับ และขอบคุณสุริยะครับที่ทำให้ผมมาเป็นหัวหน้างานที่นี่ แล้วผมก็จะทำให้ บริษัทที่นี่
อืม
เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันครับ
ก็พอดี น้องตัวเนี่ยได้ถามทุกคนละ ตอนนี้พี่อยากจะสอบถามน้องตัวกลับนิดนึงว่า ในส่วนที่น้องตัวถามมาเนี่ย คือ ลักษณะงานของเราเนี่ย
ครับ
คิดว่าเป็นยังไงครับ
ลักษณะงานของผมก็เป็นหัวหน้างานนะครับ ก็คล้ายๆของคุณ ตีหนุ่มแล้วก็ของพี่ป้อม ของคุณหนึ่งนะครับก็คอยเรียกรถ เข้างาน นะครับแล้วก็คอยดูแล ในส่วนรถ
ของที่ตัวเองดูแลอยู่ใช่ไหมครับ
เสริม ครับ ใช่ครับผม
การงานที่ทำอยู่เนี้ยมันเป็นยังไงครับ ตอนนี้กับที่เคยทำมาก่อน
โอ้ต่างกันเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้ผมทำงาน เป็นพนักงานออฟฟิศอะครับก็พวกทำเอกสารทั่วไปก็คือเข้างาน8 โมง เลิกงาน5 โมงเย็น แต่ตอนนี้
ไม่มีเวลาแล้ว
มาเวลาอาจจะใช้เยอะขึ้นนะครับก็ต้อง
เริ่มจะมี ประมาณว่าเริ่มจะมีแบบว่าต้องแบ่งเวลาแล้ว
ใช่ครับพี่เพราะว่าเราต้องคอย
ใช่ไหมครับ
standby อย่างเดียว
เพราะที่นี่จะเป็นการทำงานที่ว่า24ชั่วโมงถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผมกลางคืนก็ นิดหน่อยครับก็ต้องแบ่งเวลานอนบ้าง ครับแต่ว่าผมมีคนโทรปลุกอยู่ ก็จะมีพวกพี่ๆน้องๆอะครับคอยช่วยเหลือกัน
ก็ ช่วยเหลือกัน
ครับผม
นะครับ
ประสบการณ์ดีมากครับที่นี่ เพราะว่าทุกคนช่วยเหลือกันอยู่กันแบบพี่น้องอะครับ
ครับ
ผมรักทุกคนครับผม
แล้วก็คำถามหนึ่งนะครับ ช่วยแชร์ประสบการณ์ในการทำงานหน่อยครับ ว่าเคยผ่านที่ไหนอะไรยังไงครับ
ผมก็เคยทำงานที่อีซูซูมาก่อนนะครับเป็นเกี่ยวกับ เอกสาร ของญี่ปุ่นนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลย แต่ว่าพอออกมาได้สักพักหนึ่งอะครับ ก็มาวิ่งงาน Delivery ตอนนั้นผมเป็นลูกน้องของคุณหนึ่ง เขาก็ช่วยจ่ายงาน
อ๋อเป็นไต่เต้ามาจากลูกน้องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็เป็นคนขับรถคนหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์ นะครับการทำงานแล้วก็ พวกพี่ๆก็ชักชวนเข้ามาทำงานที่นี่ครับ ผมก็ต้อง ขอบคุณนะครับพี่อ้นแล้วก็พี่น้อง พี่ป้อมด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาทำงานที่นี่นะครับ ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ จากการวิ่งรถธรรมดา จากการที่ มีประสบการณ์เล็กน้อย ให้ผมได้มาอยู่เป็นหัวหน้างานนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ทุกคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็อยู่ในส่วนหนึ่งที่ว่าอยากรู้อยากเห็นทุกอย่างแหละนะอยากทำงานตรงนู้นตรงนี้ คนเราทุกคนมันมีความใฝ่ฝันว่าตัวเองอยากเป็นอะไร ถูกต้องไหมครับ
ครับ
อยากเป็นหมออยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจนะครับแต่เรานะครับไม่ได้มีแบบ คือ ฐานะเราไม่ได้แบบว่าจะต้องไปเลือกได้ขนาดนั้น เราคือเคยลำบากมาก่อนนะครับ
ครับ
ก็ต้องทำในสิ่งที่เราทำได้ คือสิ่งไหนที่เราสามารถทำได้แล้วหาเงินได้หรือ มีความรู้ นะครับ ผมก็จะทำ เพราะมันคือความเจริญก้าวหน้าของเรา